หนูหนู แม่หนูทำเงินตก หลอนไดอารี่ ภานุ ชายวัยสามสิบ ที่ไปทำงานอยู่กรุงเทพหลายปี หลังจากที่ไม่ได้กลับมาเยี่ยมบ้านเป็นเวลานาน รอบนี้เขาจึงลางาน เพื่อกลับมายังบ้านเกิดที่ต่างจังหวัด ชายหนุ่มก้าวลงจากรถประจำทาง เมื่อมาถึงศาลาแห่งหนึ่ง ซึ่งต้องรอต่อรถเมล์อีกคันเพื่อเข้าไปยังหมู่บ้าน แต่ด้วยความที่อยู่ในพื้นที่ชนบท รถประจำทางที่วิ่งผ่านหมู่บ้าน จึงมีแค่สายเดียวเท่านั้น ภานุนั่งรออยู่พักใหญ่ จนเวลาล่วงเลยไปถึงหกโมงเย็น เขาชะเง้อมองหารถเมล์อยู่หลายหน แต่ก็ไม่มาสักที แม้แต่รถของชาวบ้านก็ไม่มีผ่านมาเลย จนเมื่อฟ้าเริ่มมืด บรรยากาศในช่วงค่ำ บวกกับเสียงจิ้งหรีดที่เริ่มร้องดังระงมมาจากพงหญ้า ทำให้ศาลาริมทางบนถนนสายเปลี่ยว ดูวังเวงขึ้นมาชอบกล ภานุคิดว่ารถเมล์เที่ยวสุดท้ายคงหมดไปแล้ว จึงคิดที่จะเดินฝ่าความมืดเพื่อไปขอความช่วยเหลือ ดีกว่ามานั่งรออยู่ตรงนี้ แต่พอมองไปรอบๆเขาก็เริ่มลังเล เพราะแถวนี้ นอกจากแสงไฟนีออนเก่าๆตรงศาลาแล้ว ที่อื่นนั้นก็ไม่มีไฟเลยสักดวงเดียว ด้วยความกลัวว่าจะเกิดอันตราย สุดท้ายเขาจึงตัดสินใจนั่งรอต่อที่ศาลา ชายหนุ่มนั่งรออยู่นาน แต่ก็ไร้วี่แววของผู้คน แม้แต่รถสักคันก็ไม่มี สักพัก เขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้า ดังมาจากความมืด เมื่อเสียงนั้น เดินเข้ามาใกล้กับแสงไฟ ก็ปรากฏว่าเป็นลุงคนหนึ่ง แต่งตัวเหมือนกับชาวบ้านทั่วไป มีผ้าขาวม้าพาดอยู่บนบ่า กำลังเดินมานั่งที่ศาลา ก่อนจะเอ่ยทักทายภานุ มืดค่ำขนาดนี้ จะไปไหนล่ะไอ้หนุ่ม ผมรอรถกลับบ้านครับ นี่ก็นานแล้วไม่เห็นสักคัน แล้วลุงจะไปไหนล่ะครับ ลุงมารอรับลูกสาว น่าจะรถเที่ยวสุดท้ายพอดี ภานุอุ่นใจขึ้นมาทันที เมื่อได้ยินว่ารถเที่ยวสุดท้ายยังเหลืออยู่ ไม่นานนัก เสียงเครื่องยนต์ก็ดังแว่วมาแต่ไกล ก่อนที่รถเมล์จะมาจอดที่ศาลา ไม่นาน เขาก็เห็นหญิงสาวคนหนึ่งก้าวเท้าลงมาจากรถ ลุงไปก่อนนะไอ้หนุ่ม ว่าจบ ลุงคนนั้นก็เดินจากไปพร้อมลูกสาว ภานุจึงรีบขึ้นมาบนรถทันที ซึ่งเขาก็เห็นว่ามีคนอยู่ประปราย ชายหนุ่มเดินมานั่งตรงเบาะหลังติดหน้าต่างใกล้ๆกับประตู เขามองออกไปนอกหน้าต่างอย่างสบายใจ ที่จะได้กลับบ้านสักที ไม่นาน รถเมล์ก็ค่อยๆเคลื่อนออกไปบนถนน รถที่เบรกกระทันหัน ทำให้ภานุที่พลอยหลับหน้าทิ่มกับเบาะด้านหน้า ชายหนุ่มรีบกลับมานั่งดังเดิม ก่อนจะมองไปเบื้องหน้า ก็เห็นว่ารถจอดรับสองแม่ลูกคู่หนึ่งขึ้นมา ก่อนจะเดินมานั่งเบาะฝั่งตรงข้ามเยื้องกับภานุ ชายหนุ่มมองออกไปนอกหน้าต่าง ก็พบแต่ความมืดมิด ไม่มีทีท่าว่าจะถึงจุดหมาย บรรยากาศภายในรถมีแต่ความเงียบ ไม่มีเสียงพูดคุยให้ได้ยิน ซึ่งผิดวิสัยเป็นอย่างมาก ทุกคนเอาแต่นั่งนิ่งๆ จนภานุเริ่มรู้สึกแปลกใจ อยู่ๆเสียงไอก็ดังขึ้น ภานุมองหญิงสาวที่เพิ่งขึ้นมาบนรถ เธอเริ่มไอหนักขึ้นเรื่อยๆ ก่อนจะมีเหรียญตกลงมาบนพื้น กลิ้งมาตรงเท้าของภานุ พอก้มหยิบดู ก็พบว่ามันคือเหรียญสิบเก่าๆมีคราบดำแห้งกรังเต็มไปหมด คุณครับ คุณทำเงินหล่น ภานุเรียกอยู่หลายหน แต่เหมือนเธอจะไม่ได้ยิน เขาจึงเปลี่ยนไปเรียกลูกของเธอแทน หนูหนู แม่หนูทำเงินตก เด็กคนนั้น หันใบหน้าขาวโพลนไร้ดวงตามา ทำเอาภานุตกใจขนลุกซู่ไปทั้งตัว ชายหนุ่มรีบขยี้ตาตัวเอง เพราะคิดว่าคงตาฝาด พอมองดูอีกที เด็กคนนั้นก็มีหน้าตาปกติ ไม่ได้ขาวโพลนเหมือนตอนแรก ก่อนเขาจะค่อยๆยื่นเหรียญคืนไปให้ พอเด็กคนนั้นรับไป เขาก็เห็นหญิงสาว หยิบเหรียญขึ้นมาใส่เข้าปากตัวเอง ซึ่งไม่มีคนที่ไหนเขาทำกัน ภานุรีบย้ายตัวเองเปลี่ยนมานั่งเบาะยาวหลังสุดติดหน้าต่าง พร้อมกับกำสร้อยพระที่ห้อยคอไว้ด้วยความกลัว รถเมล์คันเก่า ยังคงแล่นต่อไปเรื่อยๆ ผ่านถนนขรุขระ ไม่มีบ้านคนเลยสักหลัง หนทางข้างหน้าและสองฝั่งทาง ยังคงมีแต่ความมืดมิด ราวกับว่ารถคันนี้ กำลังแล่นไปอย่างไร้จุดหมาย ภานุที่เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติมาสักพัก เขาจึงคิดที่จะลงจากรถเมล์คันนี้ จังหวะนั้น สายตาของเขา ก็เหลือบไปเห็นมือที่แห้งเหี่ยวโผล่ออกมาจากใต้เบาะข้างๆก่อนมันจะชักกลับเข้าไป ทำเอาภานุตกใจกับสิ่งที่เห็น เขาคิดว่าตัวเองคงจะตาฝาด จึงตัดสินใจ ค่อยๆก้มลงไปส่องดูให้แน่ชัด พอได้สติ เขาก็รีบลุกขึ้นแล้ววิ่งไปด้านหน้าทันที ลุงจอดรถผมถูกผีหลอก จอด ผมบอกให้จอด เสียงเบรกจอดรถกระทันหัน ภานุเดินไปจะลงจากรถ แต่ประตูกลับไม่เปิด เขาจึงหันไปหาลุงคนขับที่เอาแต่นั่งนิ่ง เปิดประตูสิวะ ทั้งรถตกอยู่ในความเงียบ อยู่ๆเสียงหัวเราะในลำคอก็ดังแว่วมา ภานุค่อยๆหันหน้าไปมอง เขาเห็นคนที่นั่งอยู่บนรถ ค่อยๆหันหน้าขาวโพลนไร้ดวงตา จ้องมองมาที่เขา ทำเอาภานุถึงกับตัวแข็งทื่อด้วยความกลัว ภานุร้องเสียงดังลั่นเหมือนคนเสียสติ เขาทั้งผลักทั้งถีบเพื่อให้ประตูเปิดออก ผีบนรถค่อยๆเดินกรูเข้ามาหาเขา พร้อมกับเอื้อมมือมา ราวกับจะฉุดรั้งเขาเอาไว้ วินาทีนั้น ภานุที่กำสร้อยพระของตัวเองเอาไว้ พรางตั้งจิตอธิษฐานสวดมนต์ในใจ ทันใดนั้น ก็มีแสงสว่างวาบออกมา ทำให้เหล่าภูตผี ถอยห่างออกไปทีละหน่อย ก่อนจะหายลับไป ภานุสะดุ้งตื่นพร้อมกับหอบหายใจที เขามองไปรอบๆก็พบว่าตัวเองยังคงนั่งอยู่ที่ศาลา และตกเป็นเป้าสายตาของชาวบ้านสองสามคนที่มารอรถพรางจ้องมองมาที่เขา ชายหนุ่มไม่สนใจสายตาเหล่านั้น เขาพยายามรวบรวมสติ นึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ว่ามันคืออะไรกันแน่ ภาพเหตุการณ์ทุกอย่างและความรู้สึกกลัวที่ยังหลงเหลืออยู่นั้น เด่นชัดราวกับเป็นเรื่องจริง ชายหนุ่มนั่งคิดทบทวนกับตัวเองอยู่ครู่หนึ่ง พลางคิดว่าเมื่อคืนนี้เขาคงนั่งรอรถจนผล็อยหลับไป ถึงได้ฝันเป็นเรื่องเป็นราวแบบนี้ เสียงรถเมล์คันเก่าเคลื่อนมาจอดที่ศาลา เรียกสติของภานุให้กลับคืนมา ชายหนุ่มรีบสะพายกระเป๋าเดินขึ้นไปบนรถ ซึ่งเขาก็เห็นว่ามีคนอยู่พอสมควร แถมยังพูดคุยกันเป็นปกติ ภานุเดินเข้ามายังเบาะด้านในสุดติดกับหน้าต่าง พลางหันมองออกไปด้านนอก เก็บเงินค่ารถไอ้หนุ่ม แป๊บนึงครับลุง ภานุรีบล้วงมือหยิบเงินในกระเป๋า แต่จังหวะที่ดึงมือออกมา เขากลับทำเหรียญกลิ้งตกพื้น ภานุก้มลงไปจะเก็บ ก่อนจะชะงัก เขาค่อยๆเอื้อมมือไปหยิบเหรียญสิบเก่าๆที่มีคราบดำแห้งกรังคุ้นตาขึ้นมา วินาทีนั้น ภานุขนลุกขนชันไปทั้งตัว จ้องมองเหรียญในมือด้วยความกลัว เขาเริ่มไม่แน่ใจแล้ว ว่าเมื่อคืนนี้มันคือเรื่องจริงหรือเป็นแค่ความฝันกันแน่ ซึ่งมันคงกลายเป็นคำถามที่ติดอยู่ในใจของภานุตลอดไป ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่อง รถเมล์ผี สามารถรับชมคลิปอื่นๆของหลอนไดอารี่ได้ที่วิดีโอแนะนำและ playlist ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ได้เลยครับ และอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับแอดมินตามอ่านทุกคอมเมนต์เลย สุดท้ายนี้อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามหลอนไดอารี่เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ